วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีเพชรบุรี สถาบันการอาชีวศึกษาเกษตรภาคกลาง ตั้งอยู่ที่ ตำบลสามพระยา อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรี บนพื้นที่ สี่พันหกร้อยยี่สิบ ไร่ เป็นสถาบันอาชีวเกษตรสมัยใหม่ ผลิตและพัฒนากำลังคน ตามมาตรฐานคุณวุฒิวิชาชีพ บริหารสถานศึกษาโดย นางสาวอรณี จริยา ผู้อำนวยการวิทยาลัย นายสุวิทย์ หนูรอด ครูปฏิบัติหน้าที่รองผู้อำนวยการ ฝ่ายพัฒนากิจการนักเรียนนักศึกษา นายชินวัฒน์ สั่งโศก ครูปฏิบัติหน้าที่รองผู้อำนวยการ ฝ่ายแผนงานและความร่วมมือ นางสาวอาภาวรรณ ปิยนุสรณ์ ครูปฏิบัติหน้าที่รองผู้อำนวยการ ฝ่ายวิชาการ หลักสูตรที่เปิดสอน หลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพ สาขาวิชาเกษตรศาสตร์ มุ่งเน้นการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบเกษตรผสมผสาน เพื่อสร้างผู้เรียนให้มีความรู้รอบด้าน ผู้เรียนจะได้เรียนรู้การเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อ การปลูกพืช ด้วยหลักวิชาการที่ทันสมัย ควบคู่กับภูมิปัญญาท้องถิ่น เรียนรู้เกี่ยวกับสัตว์ต่างๆ โดยเน้นที่เป็นสัตว์เศรษฐกิจ ใช้ในการบริโภค เช่น โคเนื้อ โคนม สุกร และสัตว์ปีก การส่งเสริมการประมง การเพาะพันธุ์ ขยายพันธุ์ และปรับปรุงพันธุ์สัตว์น้ำ เรียนรู้กระบวนการแปรรูปอาหาร เพื่อเพิ่มมูลค่าให้กับผลผลิตทางการเกษตร การทำธุรกิจเกษตรที่ช่วยให้นักเรียนสามารถวางแผนการผลิต การตลาด และการบริหารจัดการได้อย่างมืออาชีพ รวมถึงทักษะงานเกษตรเบื้องต้นที่เป็นรากฐานสำคัญในการพัฒนาสู่อาชีพ หลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง สาขาวิชาพืชศาสตร์ ศึกษาเกี่ยวกับพืชอย่างลึกซึ้ง ตั้งแต่กระบวนการปลูก การดูแล ไปจนถึงการพัฒนาพันธุ์และเทคโนโลยีการผลิตพืชให้มีประสิทธิภาพสูงสุด สาขาวิชาเทคโนโลยีภูมิทัศน์ ออกแบบภูมิทัศน์ทั้งในเชิงเทคนิคและความคิดสร้างสรรค์ พร้อมทั้งเรียนรู้เกี่ยวกับพันธุ์ไม้ โครงสร้างในสวน รวมถึงการใช้เทคโนโลยีช่วยในการออกแบบ สาขาวิชาสัตวศาสตร์ ผู้เรียนจะได้ฝึกฝนทักษะด้านการจัดการฟาร์ม การเพิ่มผลผลิตสัตว์ การป้องกันโรค การพัฒนาสุขภาพสัตว์ และการใช้นวัตกรรมในการเลี้ยงสัตว์ เช่น เทคโนโลยีการให้อาหารอัตโนมัติ เรียนรู้ทั้งทฤษฎีและปฏิบัติที่เกี่ยวข้องกับการดูแลสัตว์ทุกประเภท เช่น โค กระบือ หมู และไก่ สาขาวิชาเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำ การเรียนรู้กระบวนการเพาะเลี้ยง ตั้งแต่การเลือกพันธุ์ การเพาะพันธุ์ การดูแลสุขภาพสัตว์น้ำ การใช้ยาปฏิชีวนะและสารเคมีในการรักษาและป้องกันโรค รวมไปถึงการพัฒนาแนวทางการเลี้ยงที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม และนี่คือเพชรฟาร์ม ฟาร์มต้นแบบแห่งอนาคตที่เปลี่ยนผืนดินธรรมดาให้กลายเป็นศูนย์กลางนวัตกรรมเกษตรอัจฉริยะอย่างแท้จริง